สวัสดีครับ สวัสดีสมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆช่องทาง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็พามาชมนะครับ power ของ Audio Jockey นะครับ 4 Channel นะครับเป็นของ Audio Jockey นะครับAJH นะครับ 8004 นะครับ 4 Channel นะครับ เข้ามา 1 ตัวนะครับ วันนี้นะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ สินค้าของวันที่ 21 นะครับ เดือนธันวาคม 2568 นะครับก่อนจะปีใหม่นะครับ ก่อนจะปีใหม่นะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังหา power ไปใช้งานนะครับ เล่น4คูณ4ได้นะครับ มือดำนิดนึงนะครับ ขอไปนะครับ AJH นะครับ 8004 นะครับ ก็เป็นหม้อแปลงนะครับเทอร์ลอยนะครับสภาพยังโอเคยังสวยอยู่นะครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็นนะครับนี่ครับปลั๊กไฟนะครับ ก็ยังเป็นสามขาอยู่นะครับเนี่ยปลั๊กไฟก็ยังเป็นสามขาอยู่นะครับนี่นะครับ แล้วก็สัญญาณเข้านะครับเป็น XLR นะครับ XLR นะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็น Speakon นะครับแล้วก็ C กับ D นะครับ พิเศษก็คือจะมี sub ในตัวนะครับ จะมีซับบูฟเฟอร์ในตัวนะครับ นะครับ จะมีซับบูฟเฟอร์ในตัวนะครับพัดลมระบายความร้อนนะครับ อันนี้ถ้าเราจะใช้งานเบสนะครับ เรากดไปนี่นะครับ กดไปเบสนะครับ volume จะใช้งานได้นะครับ อันนี้ระบบสเตอร์ mono นะครับ แต่ละ channel นะครับนี่นะครับ channel D แล้วถ้าเราจะทำเบสเรากดได้นะครับ ใช้งานได้เฉพาะD กับ C นะครับ ก็คือ channel 3 กับ 4 นะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานเราปิดเลยนะครับ แล้วก็ต่อเป็นเสียงกลางธรรมดาปกตินะครับ แต่ถ้าเรามีไม่มี cross นะครับ มีแต่ mix นะครับ เราสามารถต่อเข้า mix เบสตัวนี้ได้นะครับนะครับ แล้วก็ต่อช่องเบสได้เลยนะครับ C กับ D นะครับนี่นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ สภาพยังโอเคเลยนะครับ สภาพยังโอเคเลยนะครับนะครับของ Audio Jockey นะครับนะครับ อันนี้นะครับสเปคนะครับ สเปคนะครับสเปค 800 วัตต์นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ สเปคนะครับ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ แล้วก็ 4 โอห์มนะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 1,300 นะครับ ต่อ channel นะครับแล้วก็นะครับต่อ channel นะครับ น้ำหนักอยู่ 26 กิโลนะครับ น้ำหนักตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 26 กิโลนะครับ นะครับเหมาะสำหรับ4โอห์มนะครับเหมาะสำหรับ4โอห์มนะครับ 1,300 วัตต์นะครับที่4โอห์มนะครับต่อ channel นะครับ ท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ C กับ D นะครับสามารถขับเบสได้นะครับ หรือจะขับเบสได้ทั้งหมดนะครับหรือจะเล่น4x4ได้นะครับในแท่นเดียวกันนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 10,000 บาทนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ3กับ4นะครับสามารถมีคอร์สในตัวนะครับ1กับ2ขับกลางแหลมก็ได้นะครับสเปคเท่ากันนะครับทั้ง4 channel นะครับสเปคเท่ากันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับหน้าตาสวยนะครับเครื่องก็ ใช้งานปกติเลยนะครับ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะครับสภาพยังสวยนะครับของมือเดียวนะครับลูกค้าซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับ 10,000 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับผม 10,000 บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อก็ 0837398945 นะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับตี turn ได้นะครับ ตี turn ได้นะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับตี turn ให้ได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเดี๋ยวมาลองฟัง น้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะครับนี่ครับ อันนี้ผมขับกลางนะครับ Channel A นะครับ นะครับผมใช้งาน1กับ2นะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับใช้งานปกตินะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวลอง3กับ4นะครับใช้งานปกตินะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับของมือเดียวนะครับของมือเดียวนะครับของมือเดียวเลยนะครับลูกค้าซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับ นะครับ แป๊บเดียว นะครับ นะครับอันนี้เบสนะครับอันนี้กลางนะ นะครับใช้งานปกตินะครับ Audio Jockey นะครับ Audio Jockey นะครับ AJH นะครับ804นะครับราคาอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามา สอบถามได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ083นะครับ739 8945นะครับ083นะครับ739 8945นะครับโทรเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับติดขัดตรงไหนก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสินค้าของวันที่ 21 เดือนธันวาคม 2568 นะครับ AJH นะครับ สภาพสวยนะครับ 10,000 บาทเป็นของคาร์เฮดนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ